โอ้โห ฉัน นี่คือเสียงเปิดเพลงนะ นะจ๊ะ เอาละ ฉันจะมาเล่นเกมแข่งรถ เกมแข่งรถตะปุกตะปุก ไม่ได้เรื่อง อือฮึ สาบานคิดว่ากูขำโง่ ว่าแต่รถมันช้าแปลก ปกติคนเร็วไม่ใช่เหรอ Do not turn back มีอะไรด้านหลังอะ Do not turn back ห้ามไปด้านหลัง กูเป็นคนไทยด้วยนะครับ กูชอบขับ Do not turn back ห้ามกลับไปด้านหลัง จะกลับเรื่องของกู รถมันช้าแปลกๆแฮะ รถมึงยางแข็งเหรอ ก็ไม่นะ เฮ้ย คิดไปมากว่ะ ไป มึงคิดไปมากเอง ไม่มีอะไรหรอก แค่เองคิดไปมากเองอะ ช่างแม่งเถอะ เสียงกูในชีวิตจริงก็เข้มอยู่นะ แต่เสียงในวิดีโออะก็เสียงไม่เหมือนเด็กตะโปกข้างบ้าน ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ กลับมาก็ไม่มีอะไรหรอก ก็นั่นแหละ รถแม่งเทิร์นอะไรมาก วันเนี้ย รถโคตรเทิร์นอะไร ไม่มีอะไรแล้ว คิดไปมากเอง หรือว่ากูเข้าเส้นชัยอีกแล้วใช่ไหม คิดว่าเราควรกลับไปดีกว่า เพราะเราจะ